<coughs> ผู้ใดมีอาการแบบนี้พี่น้องเศร้าเศร้าแน่นอนนะคะหวัดไอจามภูมิแพ้นะคะ หอบหืดเรื้อรังนะคะ ไอคอกคอกแคกแคกปวดเมื่อยตามโตนอนบ่ค่อยหลับหลับบ่ค่อยลึกนะคะ ปวดตามคอตามกระดูกนะคะ ลุกกะโอยปวดกะโอยชาตัวนี้เขาเป็นชาสมุนไพรค่ะร่วมหลายอย่างนะคะในนี้นะคะหลักกะซอยนะคะบำรุงร่างกายบำรุงปอดบำรุงหัวใจนะคะเฮ็ดให้สุขภาพดีเฮ็ดให้มีรูปร่างที่ดีพอลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้นำนะคะ เป็นชาสารพัดประโยชน์เลยนะคะแล้วก็คนที่แบบว่ามีโรคประจำตัวกินได้นะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้นะคะ ผู้สูงวัยกินได้กินซุมื้อมื้อละ 1-2 ซองได้เลยนะคะ ผสมกับน้ำร้อนนะคะรอให้อุ่นก่อนแช่ไว้นะคะ กินแล้วกระชุ่มกระชวยนะคะ นอนหลับกะสบายตื่นขึ้นมากะสดชื่นสมองบ่เบลอเนาะมื้อนี้มาจัดโปรให้พิเศษนะคะ ชาบำรุงปอดบำรุงร่างกายบ้านอิงฟ้า1แถม1ในราคา 290 บาทส่งฟรี แต่ถ้าผู้ใดอยากได้โปรขายดีของเฮากินต่อเนื่องกินแล้วดีฝากไผก็ได้นะคะ ฝากคนที่เฮาฮักให้คุณพ่อคุณแม่เฮาได้ซื้อไปเลยนะคะ โปร5แถม5 900 บาทส่งฟรีบอกเลยว่าคุ้ม ผู้ใดก็ซื้อโปรนี้นะคะ เพราะว่าลดไปตั้งหลายนะคะ ซื้อเลยค่ะ